Honan där också. Ja, det var hon. det är fantastiskt. såg en sån nötskrika inte så ja, ja. Och en gröngöling. Ja, det är, en, ja, så, det det är här också ibland. Ja, fast ja, fast såna fast. Ja. Mm. De har näbbet rätt högt. Det är ju Som spillkragen. Ja. Jo, här kommer ju blad. Ja, visst. Men här brukar komma ett gäng vissa tider, liksom. Det har inte varit så många. Nej, Så kommer det en hel jävla flock Ja. Så att här är mest så. เดินทางอยู่แล้วจ้าเราเดินทางมาเราเดินทางมาที่นี้เมื่อวานนี้เราก็นอนนี้คืนหนึ่งแล้ววันนี้เราจะเดินทางกับเดินทางกับพร้อมกับหิมะจ้าวันนี้สับุะทยส่ผ้าเละผ้าป,ปวงไปไปชมบรรยากาศช่วงหน้าหนาวกาันเดินทางกันดีกว่าทุกอย่างคือการเดินทางชีวิต มาส่งป้าคนโตมาส่งพี่สาวของคุณชายคนโตโอ้ยมาดูาาค่ะสิพามาดูไอ้น,นี่จ้ะบ้านพี่สาวคุณชายคนโตมีบาดานพ่อมจมาพี่น้องบารดานเหมือนบ้านค่อยเลยเหมือนบ้านค่อยสมัยนั่นเลยมีบาดานจ้าอืมเขายังอนุรักษ์สิ่งเก่าๆไว้เหมือนสมัยสาวุไทยยังเล็กอยู่นี่จ้ะ อันนี้คือบ้านของพี่สาวคนโตู้ของคุณชายสามีแกเสียแล้วก็อยู่คนเดียวบ้านหลังเบลือบล่าอยู people, <k Ag ress al> ่คนเดียวโอ้บ้านหลังเบลือบล่าอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่จ้ากีปะเดินทางต่อมาสูง It's a good light.